ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธโอ้มื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบแปดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่ศูนย์สอง แปดหนึ่งศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็ สิว่าไงพี่น้องสิว่าหลุดหรือว่าเขาล่ะพี่น้องนี่ <laughs> ครับมาตกกันพี่น้องแปดหนึ่งแปดสอง นะครับแต่ว่าเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างหกกับเจ็ดบ่มาจักโตพี่น้อง ครับแต่ว่าชุดวินเพิ่นก็มีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นตกกันไว้แปดหนึ่ง แปดสองว่าซั่นพี่น้อง ครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับก็เตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะพี่น้อง ครับ เราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ครับ อ๋อบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมดีขนาดเลย วันพุธที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับศูนย์พี่น้อง ครับมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นได้อพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะครับ ชุดวินได้อพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ แปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ ครับ บานนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แปดสาม แปดสี่ นะครับ ควายเข่าตูดเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งไว้นำเรือพี่น้องเด้อตกกันนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เออบรรยากาศดีแท้ๆเว้ย <laughs> อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์โอวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนชัยวาน บนล่างวิ่งลูดแปดกับศูนย์ครับชุดเตรียมเพิ่นกับแปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่แห่งมีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดสามแปดสี่แปดห้ากันเก้าสามเก้าสี่ ครับเน้นศูนย์สามศูนย์สี่แปดสามแปดสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก นะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะเริ่มกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม